ณโอกาสบัดนี้นั้นขอเชิญท่านเป็นสักขีสดับธรรมพระมุนีประเสริฐดีดอกดวงกาแผ่วิสามาปกป้องพ้องไผ่ไก่พินาศให้หมู่ฝูงขาน้อยได้รวยล้นคู่สู่คนขอให้ลุล่วงพ้นทุกข์ก่อนใหญ่ภัยพิบัติข้าจัดมาโลคาอย่าให้มีมาไกลขอจงบันดาลให้สุขสำบายหายทุกโศกประชบโชคลาภลื่นรวยล้นดอกลื่นไหลขอให้สำเร็จได้สัพพสินสลิงคารบริวารได้อาศัยได้เพิ่งพระพลาอยู่ได้เสดสู้คุณคำนำพระพุทธศาสตร์ขออำนาจคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าอีกทั้งคุณเทพดา เจ้าให้มาข่าว ว่าซอยการนั้นดอกนา พระครู